ร้อนใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าคุณกำลังตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะรับมือกับอากาศที่มันร้อนขึ้นเรื่อยๆได้ไง ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความเย็น ผมมีคำแนะนำมาให้ครับ ลองเริ่มด้วยการบ่น ร้อนมากนะก็บ่นๆระบายมันออกไป จะได้ใจเย็นลง ถ้าบ่นแล้วยังไม่หาย เปิดน้ำฝักบัวราดตัวแรงๆ อาจจะพอช่วยได้ เปิดแอร์และห่มผ้าห่มนอน สักสิบเก้าองศาน่าจะอยู่ จะเดินตากแดดให้ผิวเสียไปทำไมล่ะครับ อย่าลืมขับรถไปนะ มีหลายวิธีที่มนุษย์อย่างพวกคุณเลือกจัดการกับอากาศร้อน ซึ่งผมไม่เห็นมีวิธีไหนเลยที่คุณจะเลือกจัดการที่ตัวคุณเอง ถึงเวลาที่ผมและก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ไม่มีโอกาสได้เลือกเนี่ยต้องขอให้พวกคุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะถ้าคุณไม่คิดจะเปลี่ยน โลกใบนี้ก็จะไม่เปลี่ยนให้คุณ โทษนะครับที่เมื่อกี้อารมณ์เสีย เริ่มต้นง่ายๆ ลดการใช้กระดาษ ใบแจ้งค่าบริการโทรศัพท์ที่คุณหยิบอ่านกันไม่ถึงหนึ่งนาที ที่คุณไม่มีที่เก็บ ที่คุณทิ้งเป็นขยะ เปลี่ยนมาส่งทางอีเมลดีกว่าครับ ส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์รหัสสี่ตัวนะครับ ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ตามด้วยอีเมลของคุณ มาหาผมตอนนี้เลย ที่เบอร์ สี่ศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งหนึ่งสอง เพื่อสมัคร e-invoice แจ้งค่าบริการผ่านทางอีเมลแทน แล้วผมจะให้ค่าโทรคุณฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ผมขอเริ่มเฉพาะผู้ที่ใช้เครือข่าย dtac รายเดือนก่อนนะครับ ส่งมาตอนนี้เลยครับ ผมจับตาดูการเปลี่ยนแปลงของคุณอยู่ อ่าอย่ามัวแต่เพลินกับเพนกวินพูดได้นะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนมา แล้วก็ใช้นิ้วมืออันเรียวงามของคุณเนี่ยพิมพ์ เอส เอ็ม เอส ส่งมาหาผมได้แล้วครับ ผมรอรับอยู่ครับ เอส เอ็ม เอส มาเลยครับ มันจะมาเข้าที่เครื่องผมตอนนี้จริงๆนะ ผมจะโกหกคุณไปทำเพื่อ ไม่เชื่อส่งมาเลยคุณอาจจะดูไม่รู้ แต่ผมกำลังยกนิ้วโป้งให้คุณอยู่ เยี่ยมมากครับ เตรียมรอรับ เอส เอ็ม เอส ได้เลยนะครับ แป๊บนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนะครับ อ่ะได้รับแล้วใช่ไหมครับขอบคุณมากที่เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง เยี่ยมมากครับ เตรียมรอรับ เอส เอ็ม เอส ได้เลยนะครับ แป๊บนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนะครับ อ่ะได้รับแล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณมากที่เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง ขอบคุณจากใจเพนกวินน้อยๆ เตรียมรอรับ เอส เอ็ม เอส ได้เลยนะครับ แป๊บนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนะครับ อ่ะได้รับแล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณมากที่เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง ให้ตายเถอะโรบิน หมายเลขที่คุณ เอส เอ็ม เอส มามันไม่ใช่เครือข่าย dtac ระบบรายเดือน ลองหามือถือเครื่องอื่นที่เป็นระบบนี้พิมพ์มาอีกทีนะ นะ นะ เอาหน่อยเอาหน่อยนะ แหมสงสัยอากาศจะร้อนจัด คุณเคยลงทะเบียนไปแล้ว แต่ขอบคุณนะครับที่ทำสิ่งดีๆเพื่อโลก คุณพิมพ์อีเมล address ไม่ถูกต้อง หายใจลึกๆจะช่วยโลกไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ ใจเย็นๆเอาใหม่ ค่อยๆกดทีละตัวครับ ขอโทษด้วยนะครับระบบไม่สามารถดำเนินการได้ในขณะนี้ครับ อย่าเพิ่งงอแงลองส่งมาใหม่อีกทีนะ แต่อย่าลืมนะครับว่าคุณต้องใช้ระบบ dtac ด้วย ช่วยกันส่งข่าวให้เพื่อนให้พ่อให้แม่ให้น้องให้แฟนให้ทุกคนบนโลกที่คุณรู้จัก ด้วยการแชร์คลิปนี้นะครับ เพราะหน้าที่ดูแลโลกเป็นของเราทุกคน